ไม่เต็มหน้าหัวจะบอกให้
ขึ้น3ครับต้นนี้งานขย่มเสาเข็มนะครับ งานสร้างบ่อปลาคาร์ฟกับ RAYONG KOI ครับที่บางพลี ไปเจอรากไม้ครับ อุปสรรคเล็กน้อย เอารากไม้ออก
ขึ้น
ขึ้นไปใหม่ครับ
เอกหน้ามนต์มา
เริ่มกันต่อครับ มันครับ โอ้โหมันครับ คลิปดีๆกับ RAYONG KOI ครับ คนขุดก็ขุดไปนะครับ เสาเข็มยาว3 เมตรนะครับ คือเราใช้เวลาประมาณ3 วันนะครับตั้งแต่เริ่มเข้าขุดดินนะครับ ขุดดิน2 วันแล้วก็วันที่3ก็ขุดดินต่อแล้วก็ทำการ ขุดหลุมเพื่อนำร่องแล้วก็ลงเข็มนะครับ
เออไปก่อนนะเออเลย โยงงั้นนี่ไม้ร่วง
แบบไม่ต้องมีอะไรจับนะครับ
จับไหม80 โล
เดี๋ยวตอนไปเลย ไม่ต้องมาหาหรอกมันมีแค่นี้
อันนั้น
2นะครับขึ้นอีกหนึ่งตัวเล็กขึ้น
เอาที่จับไหม
คนนี้ไม่ธรรมดานะครับเจ้าชู้นะครับ คนนี้เมียเยอะ ดูหน้าไว้นะครับสาวๆเห็นหนีให้ไกลนะครับ ลงนะครับลงครับโอ้โหนี่ลงเป็นลิฟต์เลยฮะ ขึ้นมาอีกหนึ่งเป็น4
อะไรเนี่ยขยมเนี่ย
น้ำหนัก4คนรวมกันประมาณ400 โล ลงไปแล้วครับคลิปดีๆครับกับ RAYONG KOI ครับ มาดูอีกสักต้นหนึ่งเอาต้นไหนดี มาดูอีกสักต้นหนึ่ง ผู้นำเราขึ้นไปแล้วครับน้ำหนักประมาณ70 กิโลครับ90ผมประเมินผิดนะครับ ถ้าถอดหมวกมาเพื่อนๆจะคิดว่าออกมาจากค่ายนะครับแกใส่หมวกมองไม่เห็นนะ ใช่ครับบำบัด คนที่3ครับคนที่3
มาติดอะไรไว้หนู ติดใจ
คนที่3ไม่ลง2ไม่ลงเอา3ครับ300 โลโลที่300ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ลงมาเป็นลิฟต์เลยฮะ
ลงมาแล้วครับ
โอ้ คนที่4ครับ นี่ส่งเข้าประกวดโดยหนองยายบูนะครับ สวยงามครับ งานขุดดินกดเสาเข็มนะครับกับ RAYONG KOI ครับขอบคุณเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟนะครับ มือขุดก็ขุดต่อไปครับมือโจ๊กก็เตรียมขึ้นต้นต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ RAYONG KOI ครับ มาต่อกันอีกวันนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมทำคลิปตอนที่ช่างกำลังทำการขุดนะครับ ขุดดินตอนนี้ระดับดินขุดได้ พอเพียงสำหรับที่จะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ขุดหลุมเพื่อลงเสาเข็มนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำการขุดหลุมเพื่อลงเสาเข็ม นะครับ
ฟังนะผมนะ
เพื่อนๆติดตามชมด้วยกันนะครับ RAYONG KOI ครับ ขอบคุณครับ